สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงชะตาช่วงหลังสงกรานต์ของผู้ที่เกิดในปีมะโรงนะคะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์นับตั้งแต่บัดนี้ไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี 2564 กันเลย ใครที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเกิดปีนักษัตริย์อะไรกันแน่นะคะ ให้เม้นวันเดือนปีเกิดไว้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาคำนวณแล้วก็จะมาตอบให้นะคะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าการตัดปีนักษัตริย์ของอาจารย์เนี่ยจะใช้แบบปฏิทินหลวงนะ ซึ่งเป็นปฏิทินที่ใช้ในศาสตร์ทักษายุคนะคะอาจแตกต่างไปจากศาสตร์อื่นๆได้ ดังนั้นสำหรับการฟังคลิปของอาจารย์เนี่ยก็ให้ยึดของอาจารย์ไว้นะคะส่วนของศาสตร์อื่นอาจารย์ท่านอื่นก็ให้ยึดของเขาไป และบอกไว้ก่อนอีกนิดนะคะ ว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆเนาะไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นน่ะแต่ละคนจะมีรายละเอียดปลีกย่อยในดวงที่แตกต่างกันไป ดังนั้นถ้าให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงจะยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน channel อาจารย์หุยด้วยนะคะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันได้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้ทาง LINE ID หุย.ศิวลักษณ์หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะคะ ใครฟังไม่ทันนะคะ ลองเลื่อนลงไปในช่อง description ด้านล่างอาจารย์จะทำลิงก์ในการแอดไลน์ไว้นะ คลิกเข้ามาสอบถามเรื่องคิวหรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆได้ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูกันว่าดวงในช่วงปีที่เหลือนี้ของปี 64 เนี่ย ชาว ปีมะโรงนะคะนะดวงจะเป็นยังไงบ้าง มาค่ะดวงในช่วงปี 64 นี้นะคะ นับตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไปของผู้ที่เกิดในปีมะโรงนะ มาดูกันนะคะว่าแต่ละด้านชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกก่อนเลยนะคะ ใบนี้จะบอกถึงเรื่องของบริวารนะคะนะว่าชีวิตในช่วงนี้นะคะนะบริวารคุณคนรอบข้างคุณนะคะจะเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกเลยว่า คนเกิดปีมะโรงนะคะ อาจารย์มองว่าปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไปเนี่ยบ้านช่องห้องหอบริวารนะคะนะน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างขึ้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงชนิดที่แบบว่าเป็นไปช้าๆนะคะ ดูเหมือนคุณกำลังจะหาเรื่องเหมือนแบบกำลังจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหานะคะ อาจจะมีการผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ ใครที่ผ่อนอยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้จนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยหลังจากนี้ไปอาจารย์มองว่า คุณน่าจะรู้สึกแบบเงินมันจะหมุนได้ยากมากขึ้นนะคะนะแล้วก็เรียกว่าหืดขึ้นคอเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าใครจะมีหนี้สินอะไรอยู่ ทีนี้เนี่ยเรื่องของบริวารนะคะ บางคนคุณจะถูกแบบยัดเยียดหนี้สินมาให้ด้วยนะคะ เช่นคนอื่นไปก่อหนี้ไว้ คนอื่นไปหยิบไปยืมไว้นะคะ เสร็จแล้วสุดท้ายมันก็กลายมาเป็นภาระของคุณ ในการต้องส่งหนี้หรือว่าคุณต้องจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆ มีโอกาสต้องเตรียมเงินไว้สักส่วนด้วยนะ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าบ้านคุณเดี๋ยวที่อยู่อาศัยคุณเนี่ยต้องมีเรื่องของการซ่อมแซมเข้ามาด้วยนะ สุขภาพร่างกายนะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะต้องพยายามลุกขึ้นมาออกกำลังกายมากนิดนึงอะนะคะ ถ้ามีเพื่อนฝูงนะคะก็ส่วนใหญ่ก็มักจะชวนกันกินชวนกันเที่ยวนะคะนะอาจจะไม่ค่อยได้มีกิจกรรม activity ที่ใช้ร่างกายสักเท่าไหร่นะคะแนะนำให้พยายามลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะบางคนชาวปีมะโรงนะคะก็อาจจะมีปัญหาบริเวณหน้าอกนะคะนะหรืออวัยวะสืบพันธุ์นะอาจจะเจ็บจี๊ดๆนะคะหรือรู้สึกตึบๆแบบนะคะนะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเริ่มแบบมีระดับเรื่องของไขมันเรื่องของคอเลสเตอรอลในร่างกายมากเกินไปนะออกกำลังกายบ้างก็น่าจะดีนะคะคนปีมะโรงเนาะ ต่อมานะคะในเรื่องของการงานนะคะนะคุณท่าทางว่าเรื่องของการงานกำลังจะมาถึงจุดที่คุณต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่บางอย่างแล้วแหละนะอาจจะตัดสินใจอยู่อาจจะตัดสินใจไปนะคะหรือว่ามีเรื่องของการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะเรียกว่าแต่ขยายสาขาดีไหมเพิ่มช่องทางในเรื่องของการทำเงินดีไหมแบบนี้นะคะนะเป็นเรื่องของการต้องตัดสินใจที่ต้องเด็ดขาดเกิดขึ้นแล้วนะแล้วคุณก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงนะคะสถานการณ์นี้ไปได้นะ ต่อมานะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของแบบสิ่งดีๆที่พอจะเข้ามาในชีวิตคุณบ้างนะคะ สำหรับปี64ที่เหลือนี้นะปีมะโรงเนี่ยนะกำลังจะมีเงินมีทองเข้ามานะคะอาจารย์มองนะน่าจะเกิดขึ้นจากการลงทุนที่แบบเป็นลักษณะของการลงทุนระยะยาวนะคะนะแล้วก็ใครที่ทำงานหรือว่าลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของแบบพืชพันธุ์ธัญญาหารเกษตรกรรมนะคะหรือว่าหุ้นอะไรก็ตามทีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนี่ย สินค้าอุปโภคบริโภคนะคะนะหรือว่าผลไม้รากไม้ต้นไม้นะคะอาหารอะไรต่างๆเนี่ยนะคะนะอาจจะเรื่องของดอกผลเรื่องของกำไรนะอาจารย์มองว่าน่าจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะอาจจะไม่ได้เป็นก้อนใหญ่อะไรนักนะคะแล้วก็อาจจะช้านิดนึงแต่มองว่าหลังเดือน7เป็นต้นไปแล้วเนี่ยเดือน กรกฎาสิงหาเป็นต้นไปอ่ะก็น่าจะงอกเงยมีกำไรมากขึ้นนะคะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณคงจะต้องอดทนให้มากๆนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องนี้นะต่อมานะคะไพ่ใบนี้นะคะมูลวิชาต้องบอกเลยว่าชาวปีมะโรงเนี่ยนะคะไพ่เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินนะคะแล้วก็ในดวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารที่มากระทบเนี่ยต้องพูดเลยว่า คุณน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนอื่นเข้ามานะคะตัวเองอาจจะไม่ค่อยได้ไปหาเรื่องสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าคนรอบข้างคุณญาติพี่น้องนะคะนะเผลอๆอาจจะเป็นลูกหลานเป็นบริวารคุณด้วยซ้ำไปเนี่ยนะก็จะหาปัญหาสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะมาให้คุณต้องจัดการนะคะนะก็คือตัวเขาเองก็พอโยนปัญหามาให้คุณแล้วแล้วเขาก็ไปไหนของเขาก็ไม่รู้นะคะนะทิ้งหนี้ทิ้งสินไว้ให้คุณอีกนะคะช่วงนี้นะคะที่อยู่อาศัยจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันอับๆชื้นๆนะคะแล้วก็เหมือนแบบมันมืดเกินไปอะไรเกินไปนะคะพยายามเปิดหน้าต่างนะคะระบายอากาศแล้วก็รับแสงแดดบ้างนะคะระวังพวกของมีคมอะไรต่างๆภายในบ้านจะแบบทำให้คุณแบบเลือดตกยางออกได้ง่ายด้วยนะ ต่อมานะคะเรื่องของการงานนะคะขออภัยค่ะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะการเดินทางนะคะการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้คุณจะเริ่มมีการเดินทางหรือการติดต่อคนอื่นนะคะมากหน้าหลายตามากขึ้นนะแต่ก็จะเป็นลักษณะของแบบคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่านะคะนะแล้วก็มีโอกาสว่า น่าจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยเข้ามาจีบเข้ามาชอบอะไรคุณด้วยเพียงแต่มันยัง ไม่ถือว่ามันจะมีน้ำหนักอะไรมากนักนะคะนะเพราะดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของความฉาบฉวยซะมากกว่านะเพราะว่าเนี่ยไพ่ประกอบเป็น The Fool แบบนี้นะคะแล้วก็บางคนนะคะถึงจะมีคนเข้ามาแล้วแต่ก็เหมือนว่าอาจจะเข้ามาพร้อมกับอดีตของเขาที่ยังจัดการไม่เรียบร้อยนะคะหรือว่าเข้ามาแล้วก็ สร้างปัญหาให้คุณนะคะนะมีคนที่2 3 4เรื่อยไปนะคะทำให้คุณต้องตกในภาวะที่แบบกล้ำกลืนฝืนทนนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะต่อมานะคะไพ่ใบนี้นะคะมนตรีเวลาคุณมีปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะคะนะให้พยายามคุยหรือว่าพยายามขอความช่วยเหลือกับคนที่มันเป็นเพศตรงข้ามกับเรานะคะเขาจะให้ความช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีนะคะนะแล้วก็มีโอกาสด้วยว่าจะมีโอกาสที่จะมีหุ้นส่วนเป็นเพศตรงข้ามนะคะเข้ามาแล้วเนี่ยนะก็จะช่วยแบบสนับสนุนกันอะไรกันหลายอย่างนะคะแล้วก็เรื่องของการพูดคุยตกลงเจรจาหรือเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันจะก้าวหน้าไปแบบได้อย่างรวดเร็วมากเลยทีเดียวนะคะและทีนี้เนี่ยแต่ต้องดูนิดนึงนะคะว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเรากับเขาหรือเรากับคนที่มาชอบเราเนี่ยอยากที่จะลงทุนทำอะไรด้วยกันแล้วอะต้องดูนิดนึงว่าเฮ้ยเขามาแต่ตัวหรือเปล่าหรือว่าเขามาแต่เงินไหมเขามาลงแรงช่วยเราไหมเขามีภูมิปัญญามีวิชาความรู้ความสามารถอะไรหรือเปล่าไม่งั้นคุณจะเจอคนที่เข้ามาแบบเหมือนเข้ามาแต่ตัวเอาสบายแล้วก็ให้คุณลำบากคนเดียวแต่ว่าเขาได้เงินด้วยอะนะคะตรงนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะ ต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายอันนี้นะคะจะเป็นกาลีนะคะกาลีลาภะนะคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะนะแต่ว่าจะเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของทุกขลาภนะคะคืออาจจะต้องแบบมีเรื่องกลุ้มใจมีเรื่องเครียดก่อนนะคะหรือว่าต้องต่อสู้ฝ่าฟันก่อนเนี่ยมันถึงจะได้มานะคะนะแล้วก็โชคลาภของคุณมีโอกาสได้จากผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะนะที่เขาแบบ ลักษณะนิสัยหรืออารมณ์เขาจะค่อนข้างขี้หงุดหงิดอารมณ์ร้อนนิดนึงอะนะคะเป็นคนปึงปังง่ายอะโวกเวกโวยวายง่ายนะคะหรือจะเป็นคนที่ค่อนข้างเย็นชานิดนึงนะคะตามหน้าไพ่ Queen of Swords เลยนะคะนะแต่อาจารย์มองว่าเงินเข้ามาจากเพศหญิงลักษณะแบบนี้จริงๆนะคะนะแล้วก็อาจจะ เรียกว่าอาจจะได้ไม่เต็มร้อยไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนักนะคะแต่ก็ได้เงินก็แล้วกันแล้วก็การเจรจาหรือการดีลกับคนคนนี้อาจจะค่อนข้างลำบากนะคะเพราะว่าด้วยนิสัยของเขานะแต่ก็ยืนยันว่าน่าจะได้เงินจากช่องทางแบบนี้แน่นอนนะคะนะอาจจะมาเป็นลักษณะของลูกค้าหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่คุณนับถือนะคะอะไรแบบนี้ก็ได้หมดนะคะไพ่ใบกลางนะคะเป็นใบสรุปของคุณแล้วว่าชีวิตของคุณนะคะหลังสงกรานต์นี้ไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีเนี่ยนะ ไพ่ที่ได้คือเดทนะคะนะอย่าเพิ่งกลัวนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะชาวปีมะโรงนะคะอาจจะพบกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชนิดที่แบบว่าชีวิตหนึ่งจากที่เคยทำอย่างหนึ่งอาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพนะคะไปทำอีกแบบหนึ่งเลยนะคะนะบริษัทที่ทำงานอาจจะต้องมีการปิดแผนกยุบตัวไปหรือคุณอาจจะโดนให้ออกนะคะนะทีนี้คุณก็อาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับอาชีพของตัวเองที่ตัวเองอยากทำมานานนะคะนะหรือว่าบ้านช่องห้องหอมีเรื่องของการต้องเปลี่ยนแปลงต้องย้ายที่อยู่เกิดขึ้นนะคะนะแล้วก็หลังจากนี้ไปมีโอกาสว่าคุณจะได้ข่าวที่แบบจากรอบๆตัวที่อาจจะไม่ค่อยโอเคนักนะคะเช่นได้ข่าวว่าคนนั้นเจ็บป่วยคนนี้แบบเสียชีวิตคนนั้นป่วยหนักอะไรเงี้ยต้องไปเยี่ยมหรือว่าบางทีก็อาจจะต้องแบบต้องไปวัดบ่อยนึงบ่อยไปวัดค่อนข้างบ่อยอะนะคะ โอเคมาดูกันอีกใบนะคะใบสุดท้ายอันนี้อาจารย์เปิดให้เพื่อเป็นคำแนะนำสำหรับชาวปีมะโรงนะคะนะ Dog Friend นะคะ Today I will love without condition. My energy and enthusiasm are an inspiration. I choose to be happy. I am a protector and friends นะคะใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอยู่ในบ้านนะคะนะดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะเขารักเรามากกว่าที่เรารู้เยอะนะคะเวลาที่ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ามันอ่อนล้าหรือว่าจิตใจเรามันแบบว่าโอ้โหฉันอยากทิ้งตัวแล้วฉันไม่อยากทำอะไรแล้วเนี่ยไปเล่นกับหมานะคะไปดูแลเขาไปกอดเขาไปแบบมุ้งมิ้งนุ้งนิ้งกอดปล้ำอะไรกับหมาก็ได้นะคะนะคุณจะมีพลังกลับมานะคะนะแล้วก็ ปีนี้นะคะนะคุณจะได้แรงบันดาลใจอะไรก็ไม่รู้แต่ได้จากหมาอาจจะหมาเราเองหรือหมาคนอื่นก็ไม่รู้นะคะนะก็คือ แรงบันดาลใจที่ว่าเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของความกระตือรือร้นนะแล้วก็เรื่องของเรียกว่า ความสุขนะคะนะแล้วก็ ทีนี้เนี่ย อ๋อได้จากเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้จากคนที่แบบเป็นอยู่ในสังคมเดียวกันก็คือเพื่อนฝูงของคุณด้วยนะคะเวลาลำบากเวลาแบบรู้สึกแบบโอ้โหใจมัน อ่อนไหวมันไม่ไหวแล้วมันไม่อยากจะทำอะไรมันอยากจะทิ้งตัวลงเป็นศพแล้วอะไรเงี้ยนะคะคุยกับเพื่อนนะคะหรือถ้ามีหมาก็เล่นกับหมาของเรานี่แหละนะมันจะช่วยฟื้นฟูนะคะพลังของคุณกลับคืนมาได้นะ โอเคนะคะก็จบไปแล้วสำหรับดวงช่วงหลังสงกรานต์นี้จนกระทั่งถึงสิ้นปีของชาวปีมะโรงนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย